นวดให้พัดคืนนี้ครึ่งชั่วโมงอ่ะให้นวดไหล่เฉย
นวดทั่วตัวก็ได้ Full body massage โอ้ อาบน้ำถูสบู่ให้ชงเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ๆหรอ
โอ้โห
โหชงต้องกินส้มตำปลาร้าที่ชงไม่ชอบตอนนี้เลย
ไกลเลย อี เหม็น
อร่อย
เฮ้ย
เย้
พัดต้องกินทุเรียน
อีไม่ชอบ
เดี๋ยวนี้เลยเหมือนกัน
อร่อยใช่ไหม
เค็มเค็มมาก นี่ไปเลยหนึ่งภู ให้หมดเอาให้หมด
ทำความสะอาดบ้านวันนี้ทั้งบ้าน
ถูกโฉลกกับสีเขียวนี่
ทำความสะอาดให้ไม่มีกลิ่นเลยนะ
ไม่เห็นยากเลยแค่ไม่ถึงสิบวิผมก็ทำได้แล้ว
ฮะขนาดนั้นเลย
ชงใช้ Kingstella SetZero มีเทคโนโลยี Odor X ช่วยดับกลิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นสูตรเพิ่มสารขจัดกลิ่นมากกว่า สิบ เท่ากลิ่นเหม็นกลิ่นแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ใน สิบ วิ หาซื้อได้ที่โกเม่มาร์เก็ตทุกสาขาและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นไงหอมไหมพัด
หอมมากแต่ว่าอย่าลืมล้างจานด้วยนะ
อืม